สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
ใจ โอ้
โอ้วันดีใจใหญ่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดีใจใหญ่เลย
ได้เวลากินอาหารแล้ว
ได้เวลาแล้ว เจ้านี้เลย
น้องหนีออกไปเที่ยวเหรอวันนี้น่ะ
น้องนอนห้องน้ำ
ฮะ
มาแล้วน้องก็ลงกะละมังเล็กเลย
ฮะ
บ่
ผู้หลูอยู่
เออ
เพิ่นก็ลงกะละมังใหญ่
ไปซะนี่นะเจ็บแข็ง ไปซะนี่เจ็บแข็งแล้วนี่ก็บอกว่า ยกช่วยผมหน่อยครับ
โอ
แล้ว
้
ค่อยมาผู้เดียว นี่ก็ยกของเปิดประตูเนี่ยน้องก็ไปเลยจ้าสวนยาง
เออ
น้องก็วิ่งออกเลย
ฉันก็หาโอกาสอยู่ โอ
น้องก็วิ่งอ้อกทีนี้ออกไปกลัวอันนี้ก็เลย
ย เดี๋ยว
มาเร็ว
ไปให้แอนเข้าไปก่อน
ไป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 
มาเร็ว
กินข้าวกินข้าว
อายาเข้าไป
มานี่
ไปไปไปมากินข้าวนี่มากินข้าวแล้ว
นิกนิกนิกไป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 
มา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 
กินข้าวแล้วแล้วแล้ว
ไปไปไปกินข้าว
มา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  มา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 เร็วเร็วเร็ว กินข้าวกินข้าวแล้วนี่กินข้าวแล้วกินข้าวกับหมูวันนี้
กินข้าวเลย
แอนเอาหมูมาให้
หมูกับน้ำซุป
หมูกับน้ำซุป
โอ้
หมูกับน้ำซุปไปแล้วไปแล้วนู่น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 
ฮะฮะ
ออกมาจากไหนนะ
ดูทันละ
มา
เดี๋ยวเอาไปเติมข้าวมันกันเด็กๆกินอาหารเม็ดเนาะ
เด็กๆกินอาหารเม็ด
อ๋อเขาไม่ได้กินข้าว
นู่นนู่นวิ่งไปแล้วนู่น
มามาเขือ
มะเขือนู่นนู่นมะเขือไป
มาเมื่อไรมันก็ <laughs> คนเยอะน้ำแน่น่ะ
มะเขือนู่น
เขือมา
มามานิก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 มามา
ฮะไปแล้วเน็กเน็ก
นิกนิกมามามากินข้าวเลย กินข้าวก่อนให้น้องไปกินอาหาร
อ่าย่อย
น้องกลัวพี่
อืม จะมาก็มีกล้ามาบ่
อืม อีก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  กินข้าวกินข้าว ตอนกลางวันร้อนมากนิกกี้มาลงกระมังวาม ไม่ยอมเอามายา
อืม
แล้วเขากินอยูหันบอก
นิกมาแม่นิกมาแม่
นิกนิกไม่เอานิกนิกมา นิกมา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 ไป
เพิ่นจะอ้อ
ไปลูก นิกวิ่งไปเขาก็เล่นของเรา นิกวิ่งไปด้านหน้า
โอ้ย
สองสองสองมงคลยังไม่ออกมาเลยมงคลไปซ่อนแล้ว
ควัน วันนี้ดีฟอ เฮ้ย
มงคลยังไปซ่อนเลย
โอ้
กำลังกินข้าวอยู่ดีวิ่งเข้ามา
โอ้ยหน่อย
มงคล มงคลมันยาก
น่าสงสาร เขาก็เกรงใจพี่ใหญ่ นะ
พี่ไม่รู้เรื่องอะไรพี่วิ่งออกไปดูรถมงคลวิ่งหนี
เออ
มันเกรงใจจนมันผอม
เออมันเกรงใจ
เกรงใจ
เกรงใจพี่ใหญ่
กินข้าวกินข้าว
อ่ะกินกินกินนิกกินข้าวกินข้าวมานิกนิกมามามาไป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  กินข้าวกินข้าว อันนี้ก็ให้เอาใจนะเมื่อตอนกลางวันก็ให้เอาใจ
อืม
นิกนิกมามามานิก
นี่อย่าไปแย่งน้องได้แอน
ไม่เอานิก
แอน
ไม่เอา
หยุด
อิ่มแล้วเหรอ
นิกกี้ นิกมามามากินข้าวเร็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 ว
เอาก็ติดตาบางนิก
เออนั่นเราก็โดนเราว่าเฮ็บกบตามัน
นิก
ก็เลย ก็เลย
มานี่ดู
นี่มัน
ก็เลย
นี่มันเป็นขี้ตาบ่แอน
ข้าว
อ๋อเหรอ
เวิร์
อ๋อแล้ว
มานี่
เอาแอนได้ไหมแอน
กินข้าว นิกมานี่
เอากินซ้ำนี้เราบอกไม่กินเลยขนาดนี้นิกมา
มา เงา
อย่าเอา คือว่าสูมาทำงาน
โอ้ยสวย
สองตัว
ไปไหมไปเที่ยว
หน้าหัวเราะแล้ว
โอ้
ไม่ยอมกินแล้ววิ่งหนี
ย และ
วิ่งหนี
เห็นมังนิกมามันแล้วหลบไว้
วิ่งหลบไปแต่ว่า
มัน กลางคืนมันยังมาเล่นกินข้าวนี่
เออ
มันเนาะ
มากินข้าวเลยอ่ะ
โอ้ยน้อย
อิ่มแล้วเหรอ
นิกวิ่งนิกไม่ทำอะไร แต่เขาก็วิ่งไปซ่อน วิ่งไปซ่อน
นั่นน่ะ อายไปแล้วเขาก็เอามาได้
กินกินข้าว
เอากินข้าวเลย
ลงน้ำเลยลงน้ำเลย
ข้าวแล้วพี่ไปทำอะไรหรอก อืมกินเถอะกินเถอะ
แต่บาปมัน
เออนะตัวนั้นนะ
เอออีนี่นะมันเป็นหมาที่กินหลายมันก็เลยยอมเสีย
อ๋อไม่ไม่แล้วไม่แล้ว มึงเนี่ยมันก็
มันได้เอาไปแล้วนะมันยางค่ะได้
เออ
แต่มัน พาเข้าไปแน่ประมาณนั้นนะ
เออ ความหมายจะเห็นเด็กน้อยก็มาจับมือมันจะมือเราไปแน่
อืม
พาไปดิ้นแน่เนาะ
อืม เพราะอะไรแม่ ใส่อย่างพับ
อืมเพิ่นอยากออกไปเที่ยวนะคะอยากออกไปชี
เอามันจะมีด่านแป๊ก สาม
มันเบิ่งคือสยามภาพอยู่บ่เนาะ
พับ
อยากออกไปชีอยากออกไปเดินเล่น
โมต้องมาเขินเลยเนี่ย
มาคืออันนั้นบอกมาคือ
มะเขือโพกมะเขือบ่เลยเว้ยมะเขือ
ใหญ่
มะเขือลายมะเขือยาว
หางช้างมะเขือลาย
ตอนคืนไม่ยังมาลักกินข้าวอ้าย
อืม
มะเขือที่เราไปเผาแล้วกินลูกนะ
หรือเป็นทำ
นี่มันกินมีหมดได้เนาะ
โอ้อายนี่นั่นนี่อายโอ
ต้นมะเขือก่อนนะคะแล้วก็ต้นทุเรียน
หมดเต้น
เป็นดอกอยู่แต่ร่วงหมดแล้ว
เห็นแล้วมันนำก้นจะไปแล้วได้เอ็นเลย
ต้องใช้เนาะ
หยุด
รู้จักฟังด้วย ไม่ดื้อนะนิกกี้ไม่ดื้อแล้วเก่งแล้ว รู้จักความขึ้นเยอะ อ่ะมองแล้ว
เย้ มาแม่
เราไปดิ้นน้ำนะไปเอมาแล้ว
มาเล่นน้ำมา นิกกี้มาเล่นน้ำ
<laughs> บาลาแล้ว มองแต่ถนนนะ
มองแต่ถนนกินข้าว
มองแต่ถนนผมอยากออกไปเที่ยว
มงคลกับมะขามส้มกินข้าวไม่ได้แล้วนะ
<laughs>
มะเขือ
เมื่อคืน
มงคลกับมะเขือกินข้าวไม่ได้แล้ว
อ่ะ ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนๆด้วย อ่ะนอนอยู่ เอ้ย แต่มันก็ไม่ค่อยกินหลายเนาะมันตัวใหญ่ค่ะมันกินน้อยเนาะ
ข้าวหมูทอด
ข้าวหมูทอดไก่ย่าง เพื่อนจะชอบกิน
แค่นี้กินข้าวเดี๋ยวก็
สบายใจผมเลยครับ ต้นทุเรียนลุง รอดูนะ
มันเป็นดอกสองอันนะแต่ว่ามันไม่จับเนาะ
จะได้กินก่อน มันมีจับมันอันนั้น เขาว่ามันถ้ามันเป็นปีแรกมันจะไม่จับเราก็รอดู
มันต้องได้ดูแลดีๆนะ เราดูปีต่อไป
แมน แต่ถ้าปีต่อไปไม่จับก็อ่ะพิจารณาใหม่
แต่ ที่เราไปบ้าน ทุเรียนภูเหล็กไฟนะต้นเท่านี้แหละเนาะ มันเป็นลูกแล้วนะ
ต้นเท่านี้แต่มันก็เป็น เอ็น่ะเป็นพุ่มเป็นอะไรออกไป
เออใช่แล้วทีนี้นะมัน
เมื่อมีเราก็เป็นเนาะพุ่นน่ะ
เป็นแล้ว
ขนุนลุงก็เป็นด้วยนะหนุนหลายลูกเลย
ขนุนก็เป็นแล้ว
เดี๋ยวรอแสดงว่ายังไม่ได้กินสักทีใช่ไหมน่ะ
ขนุนก็ได้เป็นแล้ว ยังปีแรก
ยังไม่รู้ว่าเป็นขนุนหนังหรือขนุนอะไรเปื่อย
ขนุนเปื่อย
แมนมันจะมีสองชนิดนะคะทุกคน
เพราะว่า มันปีแรกเลยขนุน
อ๋อ
ต้นนี้นะปีแรกเลย
เป็นปีแรกเลยเนาะ
ปีแรก เขาก็ยังว่าอยู่ว่ามันมีเราเป็นปีแรก
โอ้หมักมี่ลุงพลเป็นหลายหมากเลยนะทุกคน หมักมี่นะบ้านค่อยเอิ้น
มามี่อะไรมามี่พาง
ฮะ
มามี่พางเอ็นมินบอกมามี่เอ็น
ไม่มีพางแล้ว
มามี่ต้นเล็กอันลูกเล็กๆน่ะนะแม่พี
ว่ายังไง ฮะ
ลูกมันน้อยๆนะ
บ่ โอ เคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน